ดึงแล้วป่ะ นั่นแหละ โอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ
บาดเจ็บ
ตัวนี้มา
ค่อยๆ ดึงมัน
ไม่ค่อยปลดเบ็ดได้คือเก่าบ่
ครับ
โอ้ย เอ้ย ตา ปลดได้อยู่
เอา
เออ
แล้วสิยิงถืกว่าขึ้นมา มันก็สิยิงถืก
โอ้ ย่านขาดบ่น่ะ
ยิง
ดึงลงไปยังเฮ็ดจังซั่น
นี่
ถืกแล้ว เออ เย็นอุ่นออกแล้ว
เดี๋ยวมันน้อย
โอ้
อีบุยเนี่ย
โอ้โห ฟิชลิงครับ นี่
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยครับผม
ไปดึงไปแล้ว ไปแล้ว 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 ฮึบ เอ้ย ยังดึงวะ ยังดึงวะ โอ้โห ค่อยๆ เด้อ เบรกเสือกสิขาด ตามดึงมาใกล้ๆ ดึงมาใกล้ๆ ดึงมาใกล้ๆ ตาม ติดฟังกันแล้ว ติดปลาเหอะแล้ววันนี้ จะไปลงไปงุ้มบอกว่า
มันหลุดว่ะ
ฮะ มันดิ้นปะ
บ่
มา ค่อยๆ ดึงเด้อ ติดเหอะวะ ผักเกษตรวะ โอ้ย ขาดซะเนาะ ดูนะ ดึง ค่อยๆ ดึงนะ เฮ้ย มันยังฟอดจะพัม เห็นปะ ไฟยุยๆ ปั๊ม มันเต่าบ่
มันก็ดึงลงนะ คักจังซี่
มันสิขึ้นมาวะ ฮะ มันขึ้นมาได้ปะ
ขึ้นอยู่ ว่ามันตามมันติดเดี๋ยวหนูติดผ้าพอดี
อีโห โอ้ ขาดซ้ำ
โอ้ ปลาดุกไง
โอ้โห ฮะ ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาเลย
แม่มันคือ
นี่
บ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่ บ่อยู่
ไม่ชื่อว่าขาดว่ะ
แม่สูสิทั้งยิงทั้ง
มันบ่อยู่ มันบ่อยู่
โอ้ย เดี๋ยวบ่ไปเดาเด้อ
เชือกขาด ถือไว้ดู
ลองเสียกยังไงก็ไปยัง อีแต่เขาไปซีดปลาบ่ยังไงมันยังบ่ขาด
โอ้ย อันนี้มันเชือกมัน นั่นเหมือนกัน
พร้อม พร้อม
ยกล่างขึ้นมา
โอ้ ขาด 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 ดึงขึ้นฝั่งรถบ่ได้บ่ปั๊ม
ดึงล่างโค้ง อย่าดึงตรง
อ๋อ แต่บางนึงสิยิงถึงเนาะ บางนึงถ้าโทรศัพท์ตกน้ำได้ใคร
เฮาไปใกล้ๆ ฝั่งก็ดึงชุกทีเดียวปั๊ม
ขาด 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 ดิ้น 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 ดิ้น
บ่จักสิยิง บ่จักสิ
เออ
จักสิยิงถึงว่าขึ้นมามันก็สิยิงถึง
โอ้ ย่านขาดบ่น่ะ
ยิง
ดึงลงไปยังเฮ็ดจังซั่น
นี่ดึงเอาเลยนี่ปั๊ม เออ โอเค
ครับ
เด้ ถืกแล้ว เออ เลือดอุ่นออกแล้ว
เลือดมันน้อย
โอ้
เลือดสิขาด
โคตรไอช่อน โอ้ โคตรปลาดุก นี่แล้วข่อยก็ขาดปัดไปเลยนี่แล้ว
มันสองเส้นเด้ ทีแรกกันเส้นเดียวขาด เออ มั้งเหรอ
ปลาตัวนี้
เออ ลง
ไป
เอา เอา แม่นนี่ แม่นนี่
ปลาดุกเลยน่ะ เป็นอย่างเงี้ย
แอน แอน ปืน ปืนนี่
เอายัง
ปืนนั่นบัดนี้แอน
ขี้ไก่เดือน ขี้ไก่เดือนตัวเนี้ยมันกิน
คือถิ่มลงไปว่าหั่น เขาว่าสิยกขึ้นมาง่ายหมองเลย
เพีย ปามลากมาเพีย เพีย ลากมาเพีย
ปามลากมาเพีย
มาขึ้นเดียวขึ้นฝั่งเนี่ย
อุ้ย มันสิเข้าในกระสังเลยปาม ผมเคยสิยกเข้าในกระสังบ่
มันสิเข้าใต้กระสังหั่นนะ
ตูดๆ มาจับเบ็ดดึงขึ้นเลย
เพีย มาเข้าลืบเพีย ลืบเพีย
โอ้ย ปลาดุกกระบอนใหญ่ปานนั้น
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ดึงขึ้นฝั่ง
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
เข้าใต้กระสังมาแล้ว
ขี้ไก่เดือนตัวใหญ่
เอาดึงเลย
เฮาต้องมีแนวตักเนาะ
โอ้ย คนเลยสิลงน้ำ
ต้องมีแนว
ต้องมีแนวตักเนาะ
แม่นล่ะ เฮ็ดจั่งซี้
อยู่บ้านหมดแล้วนะ ตักเพิ่นน่ะอยู่บ้านหมดแล้ว
เดี๋ยวให้มันเมื่อยก่อน
เอา เอา
ว่าสิย้ายหม่องมันจะได้กินเลยนะ
มันอยากกินขี้ไก่เดือนตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อยมันบ่อยาก
มาใกล้ๆ ดึงมาใกล้ๆ ฝั่ง เออ นั่นแหละ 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 ดึงแล้วป่ะ นั่นแหละ โอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ
บาดเจ็บ
ตัวนี้มา
ค่อยๆ ดึงมัน
ไม่ค่อยปวดเป็นได้คือเก่าบ่
ครับ
โอ้ย เอ้ย ตา ปลดได้อยู่
เอาคู่มา จับด้วยหนุ่ม
เออ
โอ้ นั่นมันคืออยู่เป็นเปะ มันคืออยู่หน่อยๆ นะ
ผ้าน่ะ เออ ผ้าน่ะมากุ้งจับ บุ้ย ยังบ่จับเลยปาน
ช็อตนี้
เออ บิ่นใส่หั่น เออ เน้นใส่ตัว
เบ็ดดวงน้อยเนาะ
หนึ่ง สอง สาม
เกียบหลุด เอาไว้ โอ้ย เอาไว้โดนมันหลุดเนาะ เบ็ดดวงน้อยๆ กับมิน
ปลาดุกมันมากินมินจ้ะ ได้สองตัวแล้ว
คนมันหมานนะ
เอามันหลุดแล้วบ่
กูบ่เห็นมึง
ท้ายข่อยสิ
กูก็ท้ายมึง
กับเมียข่อยแล้ว
อีบุยเนี่ย
โอ้โห ฟิชลิงครับ นี่
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยครับผม
ครับ
ตัวเบ้อเร่อเลย
ไอ้เหลืองที่ตามหาครับ
ขี้ดินก็โอ้ย
ไข่เบื่อ หัวหาร
หัวหารจังเลย อีตัวใหญ่แต่ว่า
ปล่อย ปล่อย
แล้วเราบอก
ไปว่างกันเลย
เดี๋ยวเรา
ครับพี่น้อง
เอาคือบ่เห็นหยังวะหนุ่ม มันคือบ่แล่นอยู่บ่
เออ แค่นี้แหละ ไม่ได้กด
เบ้อเร่อเลย
จมหายไปแล้ว ปุ๊บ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  อู้ ปลาเข็ง ปลานิลเนี่ย โอ้ย แหมแง่
ปลา ปลา พ่อได้ปลา มึงปลามาแล้ว ปลาขึ้นมา มา
ปลานิลน้อย
ปล่อย